ผลการแข่งขันสปอร์ตสิงชายอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปีรุ่นความสูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร อันดับที่ ห้า ได้แก่หมายเลข หมายเลข สามสิบแปด ชัยวัฒน์ทรงฉายชมรมเพาะกายและฟิตเนสจังหวัดระยอง อันดับที่ สี่ ได้แก่หมายเลข สี่สิบสี่ เนติภูมิหมอยาราชนาวี อันดับที่ สาม เหรียญทองแดงได้แก่หมายเลข สี่สิบหก ประการบริบูรณ์ชมรมกายสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ อันดับที่ สอง เหรียญเงินได้แก่หมายเลข สี่สิบห้า จิรพงศ์ประทุมชมรมกายจังหวัดขอนแก่นชนะเลิศเหรียญทอง สี่สิบสอง นายไวยวิทย์เขตตะเคียน คิงฟิตเนส ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับ